ฮัลโหลทุกคนสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ช่อง AHLEXTH นะครับ FIFA ONLINE4 ครับ คลิปนี้ก็มาถึงแล้วเป็น ฟูลทีม เรียกว่างบน้อยได้หรือเปล่า อาจจะเรียกไม่ได้นะ เพราะมันเกินงบค่อนข้างมากนะมูลค่าทีม ห้าหมื่น ล้านเลยนะครับอ่ายังถือว่าอยู่ในงบน้อยแล้วกันนะ ฟูลทีมบาร์เซโลนาครับผมทุกคนก็นักเตะมีประมาณนี้เลยตัวจริงสำรองวินิซิอุสไม่เกี่ยวนะมันหลักนี่เคยอยู่เปล่าวะมันหลักไม่เคยนะมันหลักวินิซิอุสเนี่ยน่าจะมีแค่สองตัวนี้แหละที่ไม่ได้อยู่อ่าบาร์เซโลนานะครับบัลลักกับวินิซิอุสนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแรกกันเลยนะครับผมปีกซ้ายครับเป็นเฟรันตอเรสนะครับผม นี้เลยบวกเจ็ดเลยนะก็มีพลังแฝงนะผมก็จะมียิงปั่นโค้งได้ดีแล้วก็เลี้ยงบอลหนีเวลาหนึ่งหนึ่งแต่คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับได้ team color เป็นบาร์เซโลนากับเอ่อ silver นะครับแล้วก็บาร์เซโลนาสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็จะมีบวกแต่คุมบอลส่งสั้นยืนตำแหน่งสมดุลนะครับ ตามนี้เลยตัวต่อมาครับหน้าตัวเป้าครับผมเป็นเลวานดอฟสกี้นะครับผมว่าตัวนี้น่าจะเล่นดีกว่านะเพราะว่าผมมีอีกตัวหนึ่งนะเปิดได้นะแล้วขายไปแล้วกำลังตั้งขายอยู่นะครับไหนวะนี่ครับเลวานดอฟสกี้เป็นปียี่สิบ ยู ซี แอล นะบวกหกนะครับเลือกปีเป็นปียี่สิบเอ็ดดีกว่านะครับน่าจะดีกว่าเลวานดอฟสกี้นะเวลยังไม่เต็มนะเนี่ยเวลสามนะครับถ้าเวลห้าก็หนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะครับตัวต่อมาปีกขวาครับผมเป็นอุสมานเดมิเล่บวกหกนะครับถนัดสองเท้านะตัวนี้แล้วก็กองกลางอันนี้เป็นแผนที่แบบจัดมาเลยนะเป็นแผนที่เจ้าของอดีตจัดมาเลยนะครับทุกคนเป็นเปรดี้นะครับเปรดี้ตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ซี เอ็ม นะครับตัวต่อมาแฟรงกี้เดยองครับผมส่วนกลางตัวรับเป็นกาบี้นะครับไม่ใช่การตัวรับดิ ซี เอ็ม เหมือนกันแล้วแหละนะครับ ซี เอ็ม สามตัวเลยเนี่ยแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นจอร์ดี้อัลบ้ากับเซโจโรเบโตนะครับตามนี้เลย stat คร่าวๆนะครับพลังแฝงก็ประมาณนี้เซนเตอร์สองตัวเป็นมาคอสอลอนโซกับคริสเตนเซนครับตัวนี้มาจากเชลซีทั้งสองตัวนะเนี่ยมาจากเชลซีทั้งสองตัวเลยนะครับน่าจะมาพร้อมๆกันด้วยมั้งเนี่ยสองตัวเนี้ยนะครับประมาณนี้นะครับก็ผู้รักษาประตูเป็นเตอร์สเตเกนนะครับผมบวกห้าตัวสำรองก็จะมีวินิซิอุสแล้วก็อันซูฟาติ เลียวเนลเมสซี่บวกสองเองนะ มันหลักบวกสามครับอันซูฟาตินี่บวกหกเลยนะทุกคนแล้วก็เซอร์กิโอบูเจตบวกห้าปิเก้บวกห้าผู้รักษาประตูสำรองใครก็ไม่รู้นะครับผมอานัวเทลนัสเหรออานัวเตนัสเป็นตัวลด เอฟ พี นะครับประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันในเกมครับผมว่า เราเนี่ยจะสามารถตะลุยแรงค์ชนะได้หรือเปล่านะครับไปเจอกันครับทุกคนเทคนิคเป็นเทคนิคนี้นะอันนี้อันนี้แบบเทคนิคตามที่เขาจัดมาเลยนะทุกคนเป็นแผนสี่ สาม สามนะ ฟูบาร์เซโลนาเนี่ยดูแผนอื่นดิ แผนอื่นไม่น่าจะได้จัดไว้นะครับ น่าจะต้องใช้แผนนี้นะทุกคนอืมฟอร์มตกเพียบเลยครับต้องเอาปีเก้เข้าว่ะตัวสำรองไม่มีนะตัวเสริมไม่มีนะไม่ใช่ตัวสำรองเจ็ดตัวแค่นี้เลยนะครับทุกคนจะไหวป่ะเนี่ย ไปแล้วเฟรันตอริส ล็อกกลับมาจุดโทษครับผม อ๋อมันเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยฮะ มันต้องยิงก่อนเหรอ อุ้ย ไอ้เหี้ยแหลก โอ้โหแหลกแล้วแบบไหลเลยเดี๋ยวนะตัวช่วยฝึกฝนปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอวะแต่ว่าเมื่อกี้ตอนก่อนเริ่มเกมก็ปิดไปแล้วนะโอ้โหเมื่อกี้มัน delay ครับทุกคนมันก็เลย หลุดออกจากโกไปเลย อือหือ โอกาสแท้ๆ โอกาสกูแท้ๆ ไม่รู้ว่าได้จะได้ได้ลงเป็น อี พี ของฟูลทีมงบน้อยไหมนะ เดี๋ยวผมดูอีกทีแล้วกันนะทุกคน ไปรัน แท็กติกแบบผมเล่นไม่ค่อยถนัดว่ะ แท็กติกนี้ ไม่ใช่แท็กติกที่ผมจัดมาเองอะสงสัยแมตช์ต่อไปต้องแบบจัดแผนตัวเองแล้วแหละ เล่น เล่นยากอะแผนผมที่ไม่ถนัดอะ อือหือ เนี่ยเลวานยืนไอ้นี่เลยอะเลวานไม่ไม่หาช่องเลยอะ โอ้เฮี้ยมากครับ
เลวันดอฟสกี้
ล้ำหน้าไหมเนี่ย
ทะลักออกไป
ล้ำหน้าดูทรงเนี่ย เอ้ยไม่ล้ำเหรอ นึกว่าล้ำหน้า อูสมานเดเบเล่
ว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับ
ปิดต้นความเร็วมี
เยี่ยมครับ
ขนาดสองเท้า
ขึ้นมาได้สวยเลย
เลวาน
และจัง
เลวานหืมวันเดอร์ซาช่วยเซฟ ยังมีโอกาสเน้นๆเลยนะ บุกยากมากครับ ผมเล่นแผนนี้ไม่ถนัดเท่าไหร่
และจังหวะนี้
โอ้โห เซฟเฉย
ได้อีกแล้วครับ
เอาบ้า
จอร์ดี้อัลบา
เอาบ้า
มาเลยครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ
แฟรัน โอ้โห
ช่องของเขาเลยครับ
ข้ามคานอีก สงสัยต้องเปลี่ยนแผนใหม่จริงๆอ่ะ ต้องจัดเทคนิคทีมใหม่จริงๆอ่ะ
ขึ้นมาแล้วก็เป็นโอกาสสำคัญแล้วครับ
โอ้โหจุดโทษ ปีเก้ เออ ชิบหายแล้ว ผมว่าเขาต้องยิงมุมเดียวกันกับผมยิงแน่เลย นั่นไง บอกแล้ว ยิงมุมเดียวกันกับกู มา ก็มา โอ้
เป็นเซฟที่สุดยอด
เชียร์ โอ้โห
นี้ก็
สเตเกน ไอ้เหี้ย เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูความโง่ของ เอ ไอ ครับ อะไรครับเนี่ย เออ ไม่กูดูด้วยเหรออ๋อ
บาง
ไม่ให้กูดูด้วย
ชื่นโชค
ให้ดูช็อตเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ที่สุดครับประตูที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้และเขาก็ยิงเลยครับรับ
ไป ไป โอ้โห ทำไมยิงแบบเนี้ย ยิงแบบไม่มีลุ้นอะไรเลยอะ
อยู่ครับ เปิดลูกนี้มาได้สวย
แฟรันตอเลสก็มาว่ะ
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
เน้นๆก็มาว่ะ หืม
นี่เป็น
ต้องยิงอย่างนี้สิวะ รอดดากเลยครับผม กลับสู่เกมครับทุกคน
ใจนะครับว่า
จะจะหมดเวลาแล้ว เราจะโดนหรือเขาจะโดนครับ ยังไม่หมด
เลวันดอฟสกี้
ยังไม่หมด แฟรัน เลวาน
และได้ลุ้นประตูครับ
เลวาน โอ้โห เดี๋ยวไปจัดแผนใหม่กัน ไม่ไหวครับ แผนนี้ผมเล่นไม่เข้ามือเลยนะครับคือว่าเล่นไม่ถนัดเลยอะแมตช์นี้ใช้เป็นแผนนี้แล้วกันนะผม แมตช์สอง อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม จะไหวหรือเปล่า หลังๆมานี่แบบเริ่มเล่นไม่ชนะใครแล้ว
นะครับฉะนั้นไม่น่าแปลกใจครับที่ผู้ตัดสินจะให้เป็นลูกเตะ
เมสซี่ เมสซี่บวกอะไรวะเนี่ย เมสซี่บวกสอง โอ้โห ยังเซฟเฉยเหรอ
โอ้โหไปเซฟ
ใครวะ
สวยครับ
อลิซอนเหรอ
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
โอ้โห ข้ามคาน
บอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ
อุสมานเดเบเล่
เมสซี่
แมสซี่ โอเค แมสซี่เอาให้ครับ แมสซี่บวกสอง น่าจะเป็นตัวเดียวในทีมนะที่บวกสองนะตรงนั้นบวกห้าบวกหกบวกเจ็ด
บาร์เซโลนาไปแล้ว
นะครับผม บวกห้าบวกหก ไปอุสมาน
ดูครับรับส่งต่อบอล
เรียบร้อยเนี่ย
ในฝั่งตรง
อืมเรียบร้อยครับผม เลวานดอฟสกี้ โอเค เปลี่ยนแผนต้องอย่างนี้สิวะ โอ้โห แผนแมตช์แรกแบบยืน ยืนเฉยอะแบบไม่ไม่หาช่องอะไรเลยอะยืนรอบอลอย่างเดียวอะ ไม่วิ่งหาตำแหน่ง ไม่วิ่งเจาะทะลุกองหลังอะไรเลยนะครับ เออ จัดเทคตรงเทคนิคนิดนึงก็โอเค เล่นง่ายขึ้นหน่อยครับ แต่เกมยังไม่จบครับ
เจมส์มิลเนอร์ มาคอส
ไปแล้วซูฟาติ แก้ตัวหน่อย ใช้ speed ของอันซู ใช้ speed ของอันซู ตกกลับมาที่เลวัน
รับออกไป
ปั่นด้วยขวา มึงเซฟอีกแล้วอ่ะอลิซอน เอาไม่ใช่อลิซอนมิโอเล่ครับผม โอ้โห เซฟมาก นึกว่าอลิซอนครับ เซฟเกิน พี่ก็เซฟเกิน พี่ก็เซฟเกิน
ครับ
<laughs> อันซูฟาติครับผม โอ้โห ซัดด้วยขวาครับลูกนี้ อ้าว ออกเลยครับ What the fuck ยังไม่จบครึ่งแรกเลยเพื่อน ไม่เล่นอีกหรอ ไปไปเดี๋ยวไปอีกแมตช์หนึ่งครับ ยังไม่หนำใจครับ หวังว่านักเตะหัวจะไม่ตกนะ ถ้าหัวตั้งมันก็ดีอย่างเงี้ย ทุกคนมันก็เล่นดีอะนะครับ ถ้าหัวตกก็เชียร์มากครับ เปดี้ลองซัด โอ้โห เซฟอีก โจเซ่เลน่าเหรอ เปเป้เลน่าเหรอ หรือใครวะหัวล้นๆ คอสลอนโซ มาคอสลอนโซ
เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
แฟรัน
แล้วก็
กาบี้ โอ้โห เซฟอีก เกิน พี่ก็เซฟเกิน
เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว และจังหวะ
แมสซี่ โอ้โห พี่ก็เซฟเกิน พี่ก็เซฟเกินบางทีอ่ะ เอ้า
หลังก็ยัง
ส่งให้มันทำไมวะน่ะ
ได้ครับ
เชี่ยแล้ว ชิบหายมีควย ต้องตัดเกมครับ โทษทีเพื่อน ต้องตัดเกม ไม่งั้นเรียบร้อย อ้าว แดงด้วย ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วกู เหลือสิบคนตั้งแต่ต้นเกมครับ
และเขาก็ยิง
เลวาน อื้อหือ คานสนั่น ไม่มี ไม่มีดวงการยิงจริงเลยกูเนี่ย บุกอยู่นานนานยิงไม่เข้าเลย ผมว่าผมต้องโดนแน่เลยว่ะ เล่นยากอยู่นะทุกคน เหลือสิบคนเนี่ย
ต้องบอกว่าประสานกันและได้ลุ้นประตูครับ
โอ้โห อืม โอเค ครึ่งหลังผมว่าผมโดนแน่เลยอะ เล่นยากมากแล้วสิ เหลือสิบคนเนี่ย โอ้โห แล้วกองกลางไม่มีเลยครับ หม่งขึ้นไปแบบกลางว่างเลยอะ ไป อุสมัน อุสมัน อุสมันใช้ความเร็ว อุสมันใช้ความเร็ว
บอลได้ดีนะครับแล้วก็หาบอลเสีย หน้าไปเรื่อยๆเอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ
เม็ดโอ้โห ไม่เข้าอีก
หน้า
แบบเข้าหัวเลยอะเปิดเข้าหัวเลยแต่โหม่งทำประตูไม่ได้อะเมสซี่ เลวาน
มาเป็นโอกาสแล้วครับ
โอ้โหมันขยับประตู
เซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ
โอ้โหขยับโกครับผม ลืมดูเลยเมื่อกี้ มุ่งจะยิงอย่างเดียวอะ
และลูกนี้ยิงเลยครับ
โกตัวนี้มันเซฟเกินอะจริงนะเซฟจริงนะ
แม่ประสานงานต่อบอลกันได้ดีเลยครับ
มันขยับประตูอีกแล้ว โอ้โห
ที่ โอ้พวกเขารับส่ง
มันขยับกูอีกแล้ว <laughs> อ่าตัวนี้ฉลาด
เป็นไปได้อีกแล้วครับ
กูโง่เองโอเค ได้เพื่อนได้โอ้ทำไมแหลกวะเนี่ยอย่าพึ่งดิ
เอาละครับเขาลงลุ้น
อือหือทีนี้ไม่ขยับวะ โอ้บุกโคตรนานเลยนะไม่ได้ประตูสักทีครับ
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ โรนัลดินโญ่
โอ้โหทีเดียว <laughs> ยิงทีเดียวเข้าเลยครับบุกทั้งเกมอ่ะทุกคนไม่มีประตูเลยอ่ะไม่มีสกอร์เลยอ่ะ โอเค โอ้โหแพ้ได้ไงวะเนี่ยบุกทั้งเกมเลยนะไม่มีประตูเลยอะดูมันเซฟเปเป้เลน่าครับมีแต่เซฟเปเป้เลน่าดูดิกี่ประตูวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เซฟไปเจ็ดครั้งอะเซฟแบบสำคัญอะเอาเรื่องเกินอ่ะโอเคครับผมทุกคนก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับฟูลทีมบาร์เซโลน่านะครับผมงบ ห้าหมื่น เอ็ม นะครับผมอ่ะเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดกับคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็เช่นเคยครับต้องลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว